โอ้นี่นะพาเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงที่แม่
ตึกอยู่หน้า
กินเม่งแล้ว
ได้ไปเลยแน่บัดนี้
กินตำเม่งแล้วก็เลยกินนั้นหมกปลาซิวแกงหน่อไม้ไหลเมื่อวานนี้นะแซ่บแซ่บตำมันนี่จ้ะ
โอ้หมกปลาซิวกับแกงหน่อไม้ไร้
เก่งมาซุ่มเบิ่งเด้อด้ามดีมีกินเด้อหมกปลาซิวน่ะ
สิเริ่มเป็นนะเริ่มหมกปลาซิว
เนี่ยยายถิ่นเพิ่นไปตึกจะลุง
โอ้
เพิ่นละได้มา
เป็นอันนี้บ่หมกปลาซิวนั่น
หมกปลาซิวแซ่บเท่าไดอ่ะ
พี่เลออันนั้นผัด
อันนี้แกงหน่อไม้ไหลเฮ้ยเมื่อวานนี้ยายล่ำเพิ่นเขาล่นเนื้ออ่อนอ่อนแซ่บแกงหน่อไม้ไหลผู้เฒ่าเขาเขาล่น
อัน พี่น้องทางบ้านนั่นถามมาหลายหลายว่าเอ็นเอาเลยคือขล่นคักแท้แกงหน่อไม้นั่น
ขล่หม้อน่ะหมายถึงว่าคันหม้อมันเดือดแล้วพดโอ้โอ้น่ะเฮาเอาขั้นทับพี่เฮาน่ะเขาล่นดูๆมันละได้อ่อนแกงหน่อไม้น่ะมันยังไม่แข็ง
เอา
หน่อไม้น่ะอ่อนคือป้าผู้เฒ่าแบบนี้นั่น
มืออาชีพเด้อพี่น้องเด้อทางนี้นั่น
อันนี้ก็มีถาม
อันนี้พี่เหลือสันอันนี้
อันนี้น่ะสลี่ห่อกาบกันป้อนบ้านแล้วก็ไปวัดไปว่าแล้วค่ะก็มาอุ่นไว้เฮ้อพี่น้องกินแบบนี้กินข้าวแล้วก็ละกินห่อกาบล้างปะ
อืมอันนั้นเด้พี่เหลือสัน
อันนี้น่ะบอก
ครับ
กันกินเขาบอกอย่างนี้ก่อนเด้อผลย่างน่ะกินข้าวจ้อตำมะเข่งกับตำซกมะไงของท่านน่ะ
<laughs>
แบบพี่น้องเอ้ยกินน้ำเดียวเนาะตำเม่งมะเข่ง
อืม
น้ำลายออก
แซ่บแซ่บ
กันกินทุ่มละเมิดอยู่พี่น้องเลย
ใส่ขี้
มันนี้ก็กินน้ำมกปลาซิวแซ่บนะกันนะมันกินโพจังหน่อยเด้อคำหนึ่งน่ะปลาซิวเบิดหลายโตอยู่กันนะ
<laughs>
แซ่บยำเห็ดก็กินเห็ดยำหน่อไม้ก็กินหน่อไม้ยำปลาซิวก็กินปลาแกงแซ่บเท่าไหร่แกงหน่อไม้ไหลน่ะ
คักบ่
หอมก็ถึงเนี่ย
หอมใหญ่เลย
แกงหน่อไหล
เลยมาเอาแบบนี้เจ้าผู้เฒ่า เอาไปหาเพื่อ
มาทางสูงบนทางเขาเปิดทางนั้น
กินเยอะแกงหน่อไหลน่ะ
มันเฮาเดียวอยู่ที่ตำมะเข่งกับแกงหน่อไม้ไร้นะเออแม่
นี่
กินคนละอย่างกินคนละเสือ
กินแต่มาแค่น่ะคือข้าวกินแมง
เอาเดี๋ยวเอาไปที่ดอง
<laughs>
กินแมงแล้วนะมันหอนท้องก็คือกินข้าว
มันกระปน
เหมือนนี่นะ
ในท้องแล้ว
จักมาละเฮาไม่เฮาละเฮาเดียวนะแต่ว่าตอนกินแมงน่ะ
เฮาคือเก่า
กินก้อนแมง
แต่ว่าเนาะต้มแกงหน่อไม้ไร้กับ หมกปลาซิวจะเป็นแต่ ห้าวเดียวอยู่เนาะ
ข้าวเดี๋ยวมันนะเฮ้ย กินเม่งแล้วก็เปล่าเสิร์ฟหมกปลาซิว เปล่าเสิร์ฟหมกปลาซิวแล้วกัน เปล่าเสิร์ฟแกงหน่อไม้ไหล
เป็นแต่นอนไง
นอนใหญ่ไม่ตัวนอนเอามาเลยไง
เนาะ
ก็จะฮอดบ้าน
ก็น่ากินหมดทุกอย่าง
ก็จะฮอดบ้าน
มันแซ่บ
บ้านเออ ที่เรียกสามแยก สามแยกอยู่ที่มันตะโกนนะ
วันนี้ก็เลยกินอัน ปัญญาน่ะ ตัวปิดกล้องก่อน กันก็เลยกินเพื่อเบิ่งหมดทุกอัน ขั้นตะบุปิดกล้องแล้ว กันก็ละวนมากินไม่เลยแบบนี้จนมันหมดพุ่นละกันยังไงอ่ะ
กินสลับเดียวก็ได้ติของหวานของข้าวนั่น
มีเป็นเบอร์
ถึงเมงเมงแล้วก็กินของข้าวแล้วก็มาของหวานเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่ากันกินรอบเพื่อเบิ่งเพื่อหัวจัก บ้านนี้น่ะ ย่ำเต็งปิดกล้องแล้ว กันกะละวนมากินที่เขาวัดคูอย่างย่างละแล้วมื้อนี้น่ะ
ข้าวสามารถพิเศษเนาะกินสลับเดียวได้
กินได้กินได้กินได้ไม่เป็นไร อันนั้นก็หลานกัน มากินเนี่ย มันอร่อยนะลูก กินไหม
ก็อิ่มแล้ว ไม่ถึงก็อิ่มเลย เพราะว่าเขาจะ
ก็อีหยังที่จะอิ่มไหมวะ
เยอะกินมาซิลี่ห่อกาบ พี่น้องทางบ้านวะ
มาแม่จ้ากินน้ำเหลว
ป้าใจดีว่ากินเป็นตาแซบแท้นอยังเหลือเมื่อกินน้ำเด้อกินฮอดเด้อจ้า
จ้าขอบคุณหลาย ๆ จ้าป้าใจ
มา
ขึ้นฮอดคือเดี่ยวจ้ายายถินยายล่ำยายเบกขึ้นฮอดคือเดี่ยวจ้าในทีมมาดามแม่ได้อจ้า แซ่บ
เอาบานนี้นะส่วนพี่น้องกินข้าวแล้วกันละปิดกล้องได้บานนี้นะพี่น้องแล้วได้ไปกินข้าวเทง
พี่น้องก็ ไม่เห็นนะ
มาเลยจ้า มากินข้าวน้ำเดียว ทั้งกินตำเม้งมาเข่ง ทั้งกินหมกปลาซิว ทั้งกินแกงหน่อไม้ไหล แล้วก็ ละปงผ้าหวานมัสลีห่อกาบจ้าตบขาย มากินน้ำเดียวเด้อจ้า ขอบคุณหลาย ๆ เด้อที่เฮามาเบิ่งเดียวเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลาย ๆ มื้อนี้ลาไปสำนีก่อนขอบคุณหลาย ๆ ค่ะหวัดดีค่ะบ๊ายบายจ้า
โอ้กับข้าวก่อนเลย